ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวเทย่าโรเจอร์ด้วยนะคะที่ได้ออกมาเซอร์ไพรส์ประกาศข่าวดีค่ะว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 กำหนดคลอดก็คือปลายปีนี้ค่ะ ขึ้นแทนเป็นว่าที่คุณแม่ลูก 2 อีกคนแล้วนะคะหลังจากที่นักแสดงสาวเทย่าโรเจอร์สได้แต่งงานใช้ชีวิตสามีภรรยากับแฟนหนุ่มนักฟุตบอลชื่อดังอย่างมิก้าชูนวลศรีจนมีลูกสาวคนแรกน้องมิล่ามาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์แล้วนั้นล่าสุดนะคะเทย่าก็ได้ออกมาเปิดคลิปสุดอบอุ่นเลยค่ะบอกข่าวดีผ่าน IG ว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังอุ้มท้องลูกอีกคนนะคะโดยสาวเทย่าก็ได้เผยคลิปขณะที่เธอสามีแล้วก็ลูกสาวก็ค่อยผายมือออกค่ะให้ได้เห็นภาพอัลตราซาวด์ของสมาชิกคนใหม่พร้อมกับแย้มกำหนดคลอดไปในตัวด้วยนะคะบอกว่า we've been keeping a secret one more to adore due 22 12 แล้วก็ 22 งานนี้เหล่าคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกับสาวเทย่าแล้วก็ครอบครัวกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ